คดีอาญานะครับถ้าหากว่าไม่สามารถยืนยันตัวตนของคนที่กระทำความผิดได้ไม่สามารถฟ้องศาลได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักใหญ่ของการดำเนินคดีอาญาในประเทศไทยเลยนะครับเอ่อต้องยืนยันตัวตนให้ได้ก่อนนะครับถึงจะดำเนินการฟ้องร้องคดีต่อศาลได้เพราะว่าเวลาท่านจะฟ้องนะครับท่านต้องมีรายชื่อรายนามของจำเลยใช่ไหมครับว่าท่านจะฟ้องใครนะฮะไม่ว่าคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวคดีอาญาแผ่นดินนะ ต้องยืนยันตัวตนให้ได้ว่าท่านฟ้องใครอยู่ๆจะดุยๆไปศาลเพื่อขอให้ศาลเนี่ยนะบอกว่ามันมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นช่วยหาตัวคนร้ายให้หน่อยได้ไหมครับ ท่านผู้พิพากษาศาลครับนะอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะนะ เอ่อท่านต้องไปดำเนินการสืบก่อนนะครับจะสืบเองก็ได้นะครับถ้าท่านมีกระตังนะจะไปจ้างนักสืบเอกชนในการช่วยตามสืบนะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครนะเอ่อหรือท่านจะไปดำเนินการเริ่มต้นที่การดำเนินการแจ้งความก็ได้นะครับแต่มันจะสืบเจอสืบไม่เจอนี่ก็สุดแท้แล้วแต่ความรู้ความสามารถของทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ทางสายสืบนะ สายปราบปรามเขานะ อันนี้ก็หลายๆเคสก็ปิดคดีได้นะครับถ้าท่านไปดำเนินการแจ้งความนะครับ ตามขยายผลคนร้ายต่อได้นะครับเช่นคดีอะไรครับเช่นคดี พวกฉ้อโกงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับก็เริ่มใกล้แกะรอยจากเรื่องบัญชีนะก็แกะไปเรื่อยๆนะบัญชีม้าก็ออกหมายเรียกหมายจับตามขั้นตอนนะครับหรือแม้แต่การขโมยใช่ไหมครับโจรมันก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะปิดบังหน้าตามานะครับอย่างนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยทางพนักงานสอบสวนนะครับในการขยายผลนะครับหรือแม้แต่คดีหลายๆเคสเช่นรุมทำร้ายอยู่ๆก็ใส่ไอ้โม่งมารุมทำร้ายนะครับอย่างนี้เนี่ย ท่านก็จะไปฟ้องใครครับมันฟ้องไม่ได้นะฮะต้องอาศัยการ แจ้งความก่อนนะครับบางเรื่องเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าทนายไม่เก่งเลยฟ้องเองไม่ได้นะครับแต่ว่า มันไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นใครต้องอาศัยทางพนักงานสอบสวนทางทางตำรวจในสายสืบเอกชนหรือรัฐบาลหรืออะไรก็ต้องไปไล่มานะครับหรือแม้แต่เรื่องของคดีหมิ่นประมาทนะครับบางทีใช้เฟซอวตารมาใช้ TikTok อวตารท่านก็ต้องไปสืบ ไอ พี address นะครับนะผมก็ไม่ได้เก่งคอมอะครับบางทีก็ไม่รู้นะครับจะไปอธิบายท่านก็ไม่ได้นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ทำได้แค่ว่าแนะนำให้ไปดำเนินการแจ้งความก่อนนะครับหรือถ้าท่านมีเพื่อนที่สืบ ไอ พี address ได้นะครับก็ลองให้สืบทางลับดูนะครับว่ามันสามารถสาวไปถึงได้หรือเปล่าแล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นไปให้พนักงานสอบสวนในการอสอบพยานกันอีกทีหนึ่งนะครับหลักฐานกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะสาวถึงคนกระทำความผิดตัวจริงหรือเปล่านะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องของกระบวนการคดีอาญานะครับถ้ามีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็